ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง กับหมกปลามื้อนี้ หมกปลาดุก มาพวนผัก สวัสดีจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวเย็นๆมา
อืมเย็น
ซุปเห็ด ซุปเห็ดกระด้าง เคยกินบ่ พี่น้อง เคยกินเห็ดกระด้างหรือเปล่า เบิ่งผักกาด
อืม
ผักกาดผักกาดหิน
อื้อห่อน
อืม ซุปเห็ดกระด้าง อืม อืมครับ
หมกปลาเด้อจ้ะพี่น้อง หมกปลาดุกจ้ะ
หนาวครับ
อยู่ข้างนอกบ่ได้เลย
อืม
อยู่ได้อยู่มันแห้งลม
ผักกาด
อืม
หินครับ
เห็นบ่
สุดยอดจังซี่แซ่บ กินกับซุปเห็ดกระด้าง อืม อืม
เขาหนึ่งตะเว้นหลายกะ หนึ่งตะเช้าหลายกะ เย็น อืม บ่อื้อแซ่บแซ่บ
อืมผักงาม ผักกวางตุ้ง ไข่ออมนะพี่น้อง ก็บ่ได้กินมาหลายปีแล้ว ซุปเห็ดกระด้าง
อืม
เป็นอหย่างที่แซ่บมากเลย อันนี้มก มกปลา มกปลาดุก อืม อืม
ก้างบ่
อืม เอาผักมาวาง วางกลางก่อน
อืม
สุดยอดชอบ
เห็ดกระด้างมันอ่อน
ลูกโดด ลูกโดดคุยครับ อืม
เออ
เล็กหน่อยแข่งกีฬา
ยามแข่งกีฬาเด้เนาะยามนี้
อืม น้ำแข็งกีฬาตัวเพียง
นี่นี่บ่ได้แข่ง
เออก็แข่ง
แม่นบ่
อืม
มันต้องไปแข่งอัน
กลุ่ม
อืมนำเมืองพุ่นน่ะ อยู่พุ่นบ่
อืม
ศูนย์พุ่นบ่
เขาเจ้าสิจัดโรงเรียนใดอ่ะ
ได้นำลูกไปแล้วเห็นน่ะ บ่ไปก็บ่ได้แล้วพี่น้อง
ติบแลน
มื้อเช้านี้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งที่เพิ่นเฮ็ดอันนั้นน่ะ คุณครูบอกว่ามื้อเช้าครูย้องเด้ คุณครูบอกว่า อ่า ศิลปะ นี่นี่เฮ็ดงามกว่าหมู่
เพิ่นตั้งใจอยู่
เออข้อยหาของเพิ่นบ่เห็นน่ะนะ เพราะว่ามัน อ่าครูว่า เนเน่บ่ได้บ่เฮ็ดเลอะเทอะคือหมู่แต่ว่าหมู่น่ะเฮ็ดเลอะเทอะอยู่แต่ว่าอันศิลปะนี่เนเน่เพิ่นตั้งใจ ครูว่าเฮ็ดงามกว่าหมู่อยู่ศิลปะซั่นนะ
บ่ได้ย่องเลย เฮ็ดอยู่ในเส้นนะ
เมื่อวานนี้ครูให้เอาใบไม้ จุ่มสีแล้วไปทาบนะ ของเนเน่เป็นใบไผใบมันเลยเด้ ครูว่า มื้อเช้าแม่ไปหาเบิ่งนะแม่เลยถามครูว่า คุณครูคือบ่เห็นของเนเน่เนเน่บ่ได้เฮ็ดบ่จ๊ะ ของเนเน่งามกว่าหมู่เด้คุณแม่ซั่น เนเน่เพิ่นเฮ็ดศิลปะเพิ่นเฮ็ดได้ดีกว่าหมู่เด้เพิ่นว่าครูว่า
ยามมาเรื่องซื่อ แม่ซื้อสีซื้อหยังมาให้เพิ่นก็สิระบาย ให้รู้จักระบายให้รู้จักเล่นสีให้รู้จักสีนั่นสีนี่แหมพี่น้อง เราบ่ได้บังคับเด้อ แต่ว่า
เพิ่นมัก
อืมเพิ่นมัก
เพิ่นมักอันใด
เพิ่นมักเราก็ส่งเสริมอยากได้สี รูปตุ๊กตาที่เขา ปูนพลาสเตอร์บ่
อืม
สีขาวๆเพิ่นก็ไปซื้อ
ซื้อมาทา
อืมซื้อมาทา แต่ว่าเฮียนตาหน่อยนี่สิบ่มีรอยเลอะเด้อเพราะว่าบอกว่าห้ามวาดผนัง
แม่นวาดตรงใดได้
อืม
ตรงใดวาดบ่ได้
กากกากเนี่ย
ฮะ
มันกากบ่พี่ บ่บ่แม่น
ตรงใดวาดได้ตรงใดวาดบ่ได้เนเน่สิรู้
แต่แต่ก่อนนี่เพิ่นสิเฮ็ดอยู่ เอาลิปสติกทานะ
อืมถูกแม่
อืม
ถูกแม่จ่ม
เพิ่นก็สิว่าถ้าสิบอกเพิ่นใครทำบ้านเลอะเนี่ย น้องเนเน่เดี๋ยวแม่ตี
อืมเพิ่นก็สิบ่เฮ็ด
เพิ่นก็สิบ่เฮ็ดถ้าเราปลูกฝังเพิ่น
เพิ่นสิรู้ว่าหม้องใดเฮ็ดได้หม้องใดเขียนบ่ได้ เพิ่นสิถ้าเพิ่นสิเขียนพื้นจั่งซี้เขียนกระเบื้องจั่งซี้เพิ่นสิถามก่อนแม่จ๋าตรงนี้เขียนได้ไหมคะถ้าเราว่าไม่ได้ค่ะเพิ่นก็บ่เขียน แต่ผนังนี่ถ้าถามว่า เขียนได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะคุณแม่ไม่ให้เขียน
บ่แม่นว่าลูกข่อยบ่เบิ่งโทรศัพท์เดะลูกข่อยก็เบิ่งโทรศัพท์คือกัน คือจั่งเด็กน้อยทั่วไปนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยมี limit ของข่อยนะว่าเบิ่งเท่านั้นเท่านี้บ่แม่นว่า เบิ่งตะพึดตะพือแหม ลูกข่อยก็เบิ่งโทรศัพท์คือกัน
เนเน่เพิ่งสิได้เบิ่งโทรศัพท์ตอนจักขวบวะ สองขวบนี่แหล้วเนาะสองขวบกว่านี่แหล้วเนาะ
บ่แม่นว่าบ่ให้เบิ่งเลย โทรศัพท์ก็ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งการ์ตูนให้เบิ่งการ์ตูนเป็นเรื่องเป็นราวนะ
เบิ่ง TikTok
ให้เขาเล่านิทาน อืมเบิ่ง TikTok ก็จำเพิ่นสิร้องเพลงได้บ่
เพิ่นมักเบิ่งไข่ทองคำเด้อพี่น้อง ไข่ทองคำตอนใดตอนใดนี่จำได้เบิด
เฮาก็ให้เบิ่งเป็นเวลาบ่แม่นว่าเฮาบ่ให้ลูกเบิ่งเดะแต่น้อยก็ให้ลูกเบิ่งคือกันโทรศัพท์ limit ส่ำนี้ครึ่งชั่วโมง ก็พอ หลังจากที่ เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเรียบร้อย relax แล้วเล่น
ถามแต่หน่อยโลด เข้านอนเนี่ย ถ้าปิดไฟถ้าเปิดอ่า นี่อันเรื่องเล่าผีนี่นี่นี่คือ นอนถึงจับโทรศัพท์อยู่กะเอาให้แม่
นอนฟัง
อืมนอนฟังอันที่แม่เปิด ถึงจับโทรศัพท์อยู่กะรู้
คราวเดียวก็หลับคล้ายๆเพิ่นกล่อมแหม
อืม กะรู้กะรู้ว่า เออแม่ถ้าแม่เปิดอันนี้แล้วคือต้องนอนนะ สิบ่สิบ่สิบ่รื้อสิบ่ลั่นสิบ่
ตอนไหนก็ยังติดเลย ตอนไหนก็แพ้ว่าติด
คือถ้าแม่เปิดเรื่องเล่าผีแล้วนี่
อืม
นี่นี่คือวางทุกอย่างนอน
บ่แม่นเพิ่นย้านเด้
นอนฟัง
นอนฟัง
เพิ่นรู้เวลาว่าเพิ่นต้องนอนนะ
ปิดไฟ
อืม
นอนกัน
พู้นล่ะเสียงนมอ่ะ
อุ้ยปลาดุกมันพี่น้อง
แซ่บปลาดุกนา
อืมอืม ตะเกียบ บ่ได้สอนเด้ บ่ได้สอนคีบเด้คีบเอง เป็นเอง คีบกินเองเป็น นี่ไผสอนเนี่ยนะแม่เนาะ
เพิ่นเห็นพ่อกับแม่เฮ็ด เพิ่นเห็นพ่อกับแม่คีบ
คีบเองเป็นเฉย
เด็กน้อยอะเพิ่นมักสิเรียนรู้ซึมซับอันใดที่ เวลาเพิ่นเห็นพ่อกับแม่เฮ็ดน่ะ เราก็ต้องเลือกเฮ็ดแต่สิ่งดีดีให้ลูกเห็น
อันใดบ่ได้เฮาจังบอกเพิ่น
อืม
ให้เพิ่นเรียนรู้ด้วยตัวของเพิ่นเอง คือยัง กิน น้ำร้อนจั่งซี้กินโอวัลตินกินหยังจั่งซี้ บอกเพิ่นคนเองเป่าเอง เฮ็ดได้ เพิ่นรู้ว่าร้อนเพิ่นก็ต้องเป่า แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันร้อนนะต้องเป่าก่อนนะบอกแค่นี้ ก็เฮาก็ บ่แม่นว่า พอบอกแล้วหนีจากลูกเด้ ถ้ามันขวมมันหยังเนาะ ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าของเด้ จักหน่อยสิเป็น สิบอกแพรวาจั่งซั้นสิเป็นสอนลูกจั่งซั้น อันใดเพิ่นเฮ็ดบ่ได้เฮาจั่งยื่นมือเข้าไปช่วยเพิ่นต้องให้เพิ่นลองก่อน ก็บ่ได้ perfect ทุกอย่างดอกพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเจ้าของสอนลูกสอน นี่เป็น อันนั้นดอกเฮาก็ตาม ตามความสามารถของแก ตามความสามารถของแกตาม ความรู้ของพ่อของแม่
แต่ตั้งแต่เลาไปโรงเรียนเลารู้จักความหลาย เนาะ
อืม
เลารู้ รู้จัก รู้จักถ้าเฮ็ดผิดแล้วรู้จักขอโทษ
ขอโทษ อืม
<laughs> หมกปลาแหมพี่น้อง
เละเบิดเด้อ
อืม รู้จักขอโทษ รู้จัก อ่า คำว่าหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูขอโทษค่ะ เพิ่นสิเว้าให้ ถ้าเพิ่นเฮ็ดผิด เพิ่นก็สิบอกหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษค่ะ
มื้อเช้าผู้ใดซื้อขนมไปแกะไปนั่นบ่
อยากนำเพิ่นบ่ อยากนำหมู่บ่
อืม
ขอหมู่หมู่ก็บ่ให้กิน
ขอหมู่หมู่ก็บ่ให้กิน
<laughs> ตาเหลือโตน ตาเหลือโตนพี่น้อง
ข้อยเลยว่าเออเดี๋ยวพ่อซื้อให้เดี๋ยวกลับไปพ่อซื้อให้
นี่ล่ะเหตุผลที่ครูบ่ให้เด็กน้อยเอาขนมไปโรงเรียน
อืม
ขอกันก็ ก็บ่ให้กันกิน
ขอกันมันมันเด็กน้อยมันก็หวงเนาะ
อืม
ก็บ่ว่าลูกเขาลูกโตดอก
อืม แต่ว่าเนเน่แบ่งอยู่แล้ว
อืมแต่ว่านี่เนี่ยกับ แบ่ง ลางเที่ยมันมีน้อยเพิ่นก็บ่แบ่งคือกันล่ะ
อืม
อันนี้มันก็มีน้อยเนาะ
แม่น
ได้คนละอันสองอันจั่งซี้แหม นมนมเม็ด
แม่น อืม แม่น ไป พี่น้องจ๋าไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า